สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูนะคะว่าพลังงานใดนะคะที่กำลังแอบหึงหวงคุณอยู่ อาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะที่แอบหึงหวงใครบางคนอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และผู้ที่พบโพสต์นี้นะ สิบไม้นะคะ The Fool เด็กถ้วยนะ The Moon หกไม้ ใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่นะคะในช่วงเวลานี้ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ หรือเป็นคนที่เคยได้รับชัยชนะในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเคยประกวดนะคะ หรือว่าได้รับแชมป์ได้รับถ้วย หรือได้รับรางวัลใดๆก็แล้วแต่นะคะ แล้วได้รับชัยชนะกลับมานะคะ เขาคนนี้เป็นคนรักอิสระนะ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ เขาอาจจะเลี้ยงสุนัขได้นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง เหมือนตอนนี้เขาอยากจะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขาแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ค่อนข้างมากนะคะ สิบไม้นะคะ แบกรับไว้ไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รู้นะว่าเขารู้สึกยังไง เขามีความกังวลใจคิดมากคิดเยอะเรื่องราวของคุณ หรือว่าแอบคิดถึงคุณเวลามืดๆค่ำๆนะ ยามค่ำคืนก็มองดวงจันทร์และคิดถึงคุณได้นะคะ เขาคนนี้อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะนำถ้วย อยากจะนำความรักมาให้กับคุณ เขาคนนี้ในบางท่านอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ คุณคือเป้าหมายของเขานะ ที่เขาเล็งเห็น ที่เขามอง หรือเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่เสมอนะคะ King of Cup สามไม้ เก้าถ้วย Queen of Wands สามเหรียญ เขาคนนี้นะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีผู้คนรายล้อม มีผู้คนเข้าหาเขานะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มชอบเที่ยวได้นะคะ เขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณนะ King of Cups เขาอยากจะมามอบความรักความปรารถนาดีให้กับคุณ เขาเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนไกลกับคุณได้ ต่างประเทศได้ ต่างแดนได้ หรือมีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ เขาเฝ้าส่องเฝ้ามองคุณอยู่ หรือรอคอยโอกาสที่จะได้เจออีกคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขามองว่าคุณเป็น Queen of Wands คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาของเขานะคะ เขาคอยส่องคอยมองคุณอยู่เสมอ คุณดูโดดเด่น คุณดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ คุณอาจจะเลี้ยงแมวได้ในบางท่านนะคะ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารมาหาคุณ หรือหากเป็นคนเก่าเขาก็อยากจะมาปรับความเข้าใจกับคุณได้นะคะ สามเหรียญ Queen of Pentacles The Star ขออนุญาตปิดนิดนึงนะคะ The Star Eight of Swords King of Cups เขาคนนี้นะคะเป็น Queen of Pentacles นะคะเขาเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะรู้คุณค่าในตนเอง เขาคอยส่องคอยมองคุณอยู่ คุณเป็นสิ่งมีค่าในชีวิตของเขานะ ที่เขามีความรู้สึกแคร์คุณนะ อยากจะดูแลคุณนะคะ เขาอยากจะมีการสื่อสารถึงคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนโดดเด่นนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็น Light Worker Star Seed ได้นะคะ เป็นคนที่ดูโดดเด่นนะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการได้ หรือเป็นคนที่ healing จิตใจผู้คนได้ เป็น Light Worker เป็น เป็น Life Coach ได้นะคะ เขาคนนี้ได้มีการตัดสินใจแล้วนะคะ เขาได้มีการตัดสินใจในความรู้สึกของเขาแล้วว่า เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ เนี่ยเขาถือถ้วยเอาไว้ ถือความรักที่มีต่อคุณเอาไว้ เขาตัดสินใจว่าจะต้องมีการ take action เกิดขึ้นนะคะ The Fool Six of Swords The World Page of Pentacles สิบถ้วย เขาคนนี้นะคะเป็นคนรักอิสระชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวได้นะคะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่เหมือนตอนนี้เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วนะคะ หากคุณมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเขาอยากจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปนะกับคุณนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ The World ก็คือจบเรื่องราวเก่าๆและเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาคนนี้แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ในบางท่านนะคะเขาปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวนะคะหรือว่ามีคุณอยู่เคียงข้างอยากจะให้คุณเป็นอนาคตของเขาเลยนะคะ รับช่วงต่อ ยากลำบาก ต้องเลือก ระเบียบวินัย ปกปิด เขาคนนี้นะแอบเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้นะไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความยากลำบากมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะในอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้นะคะเขาถึงเวลาแล้วนะคะที่เขา ต้องมีการตัดสินใจเขาจะ เลือกคุณนะคะเนี่ยเขาพร้อมที่จะลงสนามในการแข่งขันครั้งนี้แล้วเขารู้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีผู้คนเข้าหาคุณมากมายนะแต่ตอนนี้เขาก็ ถึงเวลาที่เขาจะต้องมีการ take action มาหาคุณบ้างแล้วนะคะเพราะว่าเขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะคะเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คนในเครื่องแบบได้ตำรวจทหารข้าราชการได้นะคะ เป็นคนที่มีระเบียบวินัยในตนเองนะคะ ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร หมายเลขยี่สิบเอ็ด สิบสอง สี่สิบหก ขออนุญาตปิดนิดนึง สี่สิบหก หกสิบสี่ แปดสิบเอ็ด เหมือนช่วงเวลานี้นะคะ คุณกับเขานิ่งเงียบกันไปนะคะ เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องราวของคุณอยู่ เวลาแม้กระทั่งอาบน้ำเขาก็คิดถึงเรื่องราวของคุณนะคะ เจ็บปวดหัวใจนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คุณเหมือนคนที่แนะแนวทางหรือแนะนำสิ่งดีๆให้กับเขานะคะ หรือว่าเคยช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างกับเขาไว้ก็ได้นะคะ เป็นผู้ชี้ทางแนวทางให้กับเขา เขาตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเขาจะต้องมีการตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ แล้วกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ หรือคุณและเขาอาจจะเป็นโซลคอนเน็กกันได้นะคะ รู้สึกถึงกันฝันถึงกันได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ดูนะคะว่าไพ่เจ้าหญิงอยากบอกอะไร ทำความสะอาด ประณีต อิจฉา แอบรัก ชัยชนะ บางท่านอาจจะต้องถึงเวลาเคลียร์บางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะ หากมีเรื่องราวมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น อาจจะมีการเคลียร์กันนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบจัดดอกไม้ได้นะคะ เป็นคนที่รักสิ่งสวยงามนะคะ ชอบสิ่งสวยงาม รักธรรมชาติ รักดอกไม้นะคะ หรือว่ามีความประณีตในการทำบางสิ่งบางอย่าง พลังงานคุณหรือเขานะ อาจจะมีคนที่อิจฉาชีวิตของคุณได้นะในช่วงเวลานี้ มีคนคอยแบบว่าไม่พอใจนะในสิ่งที่คุณได้รับหรือในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณอาจจะมีความสุขเกินหน้าเกินตาเขาก็ได้นะคะในบางท่าน แอบรักนะในขณะเดียวกันนะคุณมีคนที่ไม่ชอบคุณแต่ก็มีคนที่แอบรักคุณอยู่ด้วยนะคะ เขาคนนี้แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ แบบไม่เปิดเผยตัวตนนะคะว่าเขาเป็นใครนะคะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนที่แอบรักกับคุณหรือว่าในคนที่ไพ่บอกก็ได้นะคะ จะได้รับชัยชนะนะในความสัมพันธ์นะคะ หรือคุณอาจจะได้รับชัยชนะในด้านอื่นก็ได้นะคะ ด้านการงาน การเงินหรือสิ่งต่างๆได้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากท่านใดเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สำหรับนี้สวัสดีค่ะ